สวัสดีน้องๆที่กำลังจะเตรียมตัวสอบเป็นนักเรียนช่างฝีมือทหาร ในคลิปนี้นะครับพี่ก็จะพาน้องๆฝึกการเปลี่ยนเลขฐาน 2 เป็นเลขฐาน 10 แบบขั้นเทพนะครับ ก่อนอื่นก่อนที่เราจะทำการฝึกเปลี่ยนเลขฐาน 2 เป็นฐาน 10 นะครับ เราก็ต้องทบทวนในส่วนของเลขยกกำลังฐาน 2 ก่อนนะครับ2กำลัง0เท่ากับ1นะครับ เลขใดๆก็ตามยกกำลัง0จะมีค่าเท่ากับ1นะครับ2กำลัง1เท่ากับ2นะครับ2กำลัง2เท่ากับ4 2กำลัง3เท่ากับ8 2กำลัง4เท่ากับ16ตัวนี้น้องรู้อยู่แล้วนะครับ2กำลัง4ก็คือ2คูณกันนะครับ4ตัวนะครับก็2คูณ2เป็น4 4 2 8 8 2 16นะครับนี่ก็คือลักษณะของเลขยกกำลัง ต่อนะครับ2กำลัง5เท่ากับ32นะครับ2กำลัง6เท่ากับ64 2กำลัง7เท่ากับ128 2กำลัง8เท่ากับ256 2กำลัง9เท่ากับ512 2กำลัง10เท่ากับ1024อันนี้ก็คือพื้นฐานของเลขยกกำลังฐาน2ที่น้องๆควรจะจำได้นะครับโดยที่ว่ายกตัวอย่างเช่นถ้าเราเห็น2กำลัง8เราควรจะตอบได้เลยว่าคือ256ไปฝึกเขียนบ่อยๆนะครับแล้วก็จะเกิดความชำนาญคราวนี้มาดูตัวอย่างการแปลงเลขฐานแบบขั้นเทพเลยนะครับถ้าพี่ยกตัวอย่างนะครับ จงเปลี่ยนนะครับ จงเปลี่ยนเลขฐาน2ได้แก่นะครับ1 0 1 1ฐาน2ให้เป็นเลขฐาน10นะครับถ้าเราทำโดยวิธี ทั่วไปนะครับก็คือเราก็จะรู้ว่าตรงนี้คือตำแหน่งของ2ยกกำลัง0ตรงนี้คือ2ยกกำลัง1นี่2ยกกำลัง2นี่คือ2ยกกำลัง3นะครับ เพราะงั้นเราก็วิธีทั่วไปเราก็คือ มันก็เท่ากับ1คูณ2กำลัง3บวก0คูณ2กำลัง2ตามจริงเราไม่เขียนก็ได้นะครับ0คูณอะไรก็ได้0ครับบวก1คูณ2กำลัง1บวก1คูณ2ยกกำลัง0นะครับ เราก็จะได้เป็น2กำลัง3เป็น8นะครับ1คูณ8ก็ได้8บวก0นะครับ บวก2กำลัง1ได้2 1คูณ2ก็เป็น2นะครับบวกนะครับ1คูณ2กำลัง0 2กำลัง0มีค่าเท่ากับ1นะครับอันนี้น้องต้องจำไม่ได้นะครับ2กำลัง0มีค่าเท่ากับ1 1คูณ1ก็ได้เป็น1เสร็จแล้วเราก็นำตัวเลขบวกกันนะครับ8บวก2เป็น10บวก1ก็เท่ากับ11เพราะฉะนั้นนะครับ เลขฐาน2 1 0 1 1ฐาน2จะมีค่าเท่ากับ11ฐาน10นะครับคราวนี้เรามาดูวิธีการแบบขั้นเทพนะครับ การแปลงเลข 1 0 1 1 ฐาน 2 นะครับ เราก็รู้ว่าตำแหน่งนี้ก็คือ 1 ตำแหน่งนี้คือ 2 ตำแหน่งนี้คือ 4 ตำแหน่งนี้คือ 8 ถูกไหมครับ เพราะมันจะเพิ่มขึ้นตามฐานของเลขยกกำลังนะครับ ของตัวชี้กำลังนะครับ 1 2 4 8เราก็เอาข้างล่างไปคูณข้างบนนะครับ อันดับแรกเราคิดช้าๆนะครับ ข้างล่างไปคูณข้างบนบวกกัน ก็1คูณ8ก็เป็น8บวก0คูณ4เป็น0นะครับ1คูณ2เป็น2 1คูณ1เป็น1ก็เท่ากับ 11นี่คือวิธีแบบขั้นเทพนะครับ เรามาลองฝึกทำตัวอย่างต่อไปนะครับเขาบอกว่าจงแปลง 1 1 1 1 ฐาน 2 ให้เป็นฐาน 10 นะครับ เราก็ใช้วิธีขั้นเทพก็คือตำแหน่งนี้เรารู้ว่าเป็น 1 นะครับ 2 4 8 นะครับ เพิ่มขึ้นตามเลขชี้กำลังของฐาน 2 นะครับ เราก็เอาข้างล่างไปคูณข้างบนเลยนะครับ เป็น 8 บวก 4 บวก 2 บวก 1 นะครับ8บวก2เป็น 10 4บวก1เป็น 5 เป็น 15 ตอบเท่ากับ 15 นะครับ จะใช้เวลาเพียงไม่ถึง 10 วินาทีก็ได้คำตอบแล้วนะครับ เรามาฝึกทำวิธีคิดแบบขั้นเทพอีกข้อหนึ่งนะครับ 1 1 0 0 1 ฐาน 2 นะครับ แปลงเป็นฐาน 10 ได้เท่าไหร่เราเขียนนะครับ 1 2 4 8 16 นะครับ เอาล่างคูณบนแล้วบวกกัน ก็เป็น 16 บวก 8 นะครับ 0 ก็ไม่ต้องคิดนะครับ บวก 1 นะครับ ก็เท่ากับ 25 ครับ ข้อนี้ก็ตอบแล้วนะครับ เท่ากับ 25 คราวนี้เรามาลองฝึกทำเลขฐาน 2 ที่มีหลักเยอะมากขึ้นนะครับ จงแปลงนะครับ 1 1 1 1 0 1 1 ฐาน 2 นะครับ ใช้วิธีขั้นเทพนะครับ ตรงนี้ก็เป็น 1 2 4 8 16 3 2 64 นะครับ เอาตัวล่างคูณข้างบนแล้วบวกกันนะครับ ก็กลายเป็น 64 บวก 32 บวก 16 บวก 8 อันนี้เป็น 0 ไม่ต้องคิดนะครับ บวก 2 บวก 1 นะครับเราก็จับบวกกัน 8 บวก 2 เป็น 10 นะครับ 64 บวก 16 นะครับ เป็น 80 ก็เป็น 90 แล้วนะ ก็เป็น 90 บวก 32 บวก 1 นะครับ ก็เป็น 90 บวก 34 นะครับ ปิดจุดนะครับ 32 บวก 1 เป็น 33 นะครับ 90 บวก 33 ก็เท่ากับ 123เราก็ตอบแล้วนะครับ ใช้เวลาไม่ถึง 20 วินาที คราวนี้เราลองมาฝึกทำโจทย์ในแนวข้อสอบดูนะครับ 1 1 0 1 ฐาน 2 บวก 1 1 ฐาน 2 มีค่าเท่ากับเท่าไหร่นะครับ เราเขียน 1 1 0 1 ฐาน 2 เราก็หาก่อนครับ ใช้วิธีขั้นเทพนะครับ 1 2 4 8 นะครับ บวกกันก็จะได้เป็นนะครับ 1 ไปคูณ 8 ได้ 8 บวก 4 นะครับ บวก 1 เท่ากับ 13 นะครับตัวต่อไปนะครับ 1 1 1 ฐาน 2 หาด้วยวิธีขั้นเทพนะครับ ก็คิดเป็น 1 2 4 นะครับ อันนี้ก็กลายเป็น 4 บวก 2 บวก 1 เท่ากับ 7 นะครับ เสร็จแล้วก็นำมาบวกกันนะครับ 13 บวกกับ 7 ก็จะได้เท่ากับ 20 ตอบแล้วนะครับ ไม่ถึง 30 วินาที ครับนี่ก็เป็นวิธีการคิดนะครับ เลขฐาน 2 นะครับ แบบขั้นเทพ อย่างไรน้องๆก็ดูคลิปแล้วไปฝึกทำตามดูนะครับ เพื่อให้การทำโจทย์ในการทำข้อสอบนะครับ ในการทำโจทย์ต่างๆ ใช้เวลาได้สั้นลงนะครับ